การตั้งชื่อนะครับ การตั้งชื่อตัวแปร มีความสำคัญมากนะครับ ถ้าเราตั้งชื่อผิดนะครับ โปรแกรมมันจะ error นะครับ วิธีการตั้งชื่อที่ถูกต้องนะครับ ก็ดูข้างบนนี้เลยครับ ก็คือสามารถที่จะตั้งชื่อเป็นแบบเป็นชื่อที่มันติดกันได้เลยนะครับ my name เท่ากับอย่างนี้นะครับ a อย่างเงี้ยนะหรือจะใช้ underscore ก็ได้นะครับ จะใช้ underscore ก่อน หรือคั่นระหว่างกลางอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวใหญ่อย่างนี้ ตัวแบบนี้นิยมใช้นะครับ แบบคั่นเป็นคำนะครับ my ก็ตัวหนึ่ง ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวใหญ่อย่างนี้ จะนิยมใช้นะครับ มันจะได้แยกกันว่าเอาสองคำนี้มันแยกกันไอ้ตัวใหญ่ทั้งแบบหรือจะใหญ่ไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ถูกนะครับ หรือแบบนี้นะครับ เป็นชื่อเป็นตัวภาษาอังกฤษ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ ได้นะครับ แต่ห้ามนะครับ ห้ามที่เป็นตัวเลขขึ้นก่อน ถ้าตัวเลขขึ้นก่อนไม่ได้นะครับ มันจะ error นะครับ มันจะคำนวณไม่ได้ มันจะรันไม่ออกเลย หรือใช้ขีดไม่ได้นะครับ ห้ามใช้นะครับ หรือจะในกรณีที่เป็น space bar ก็ได้ space bar นี่ห้ามเลยไม่ได้นะครับ คือมันต้องต่อกันอย่างนี้เป็นซีรีส์นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ แล้วก็ตัวแปรที่ในกรณีที่ชื่อมันยาวๆนะครับ จะนิยมใช้กันประมาณ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ my ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งคำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นตัวใหญ่ มันก็จะดูออกมา อ้อ อันนี้อีกหนึ่งคำ แล้วก็ name ก็จะเป็นขึ้นด้วย M ตัวใหญ่ หรือจะขึ้นด้วยตัวใหญ่ของตัวแต่ละคำก็ได้ my ก็ตัว M ใหญ่ variable ตัว V ก็ใหญ่ name ก็ใหญ่ หรือจะใช้ underscore ก็ได้คั่นแบบนี้ได้นะครับ มันสามารถจะรันได้ แต่ตัวเนี้ยไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้เลยนี่นะ ถ้าเรารันก็จะรันออก แต่ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ทำเนี่ย มันจะรันไม่ออกเลยนะ มันจะ error นะครับ อย่างเงี้ย มันจะถามมาตัวเนี้ย มันไม่ได้นะครับ ไม่ถูก เนี่ยครับ ตัวแปรเนี่ยก็มีความสำคัญมากในการเวลาตั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเรากลับมาทำอีก มันก็จะให้รู้ว่าตัวแปรนี้คือตัวแปรอะไรนะครับ